Don't stop, keep the rhythm coming, don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์นะ วันเสาร์แล้วนะครับโปรแกรมอุ่นเครื่องของแต่ละทีมนะครับก็ก็ยังคงมีเรียกว่า ลงสนามนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับในฤดูกาลใหม่กันนะครับ วันนี้เนี่ยมาคุยกันถึงเรื่องของทีม manchesterunited กันสักหน่อยนะครับ ก็ มีโอกาสได้พูดถึงพวกเขาบ้างนะครับ ซึ่งในช่วงหลังๆมาเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะครับ ทีมปีศาจแดงนะครับ กับตลาดซื้อขายตัวผู้เล่นเนี่ย ก็ดูจะค่อนข้างจะซบเซานะซบเซาในแง่ของ ความหวือหวาความฮือฮาจริงๆแล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยสโมสรอย่าง manchesterunited เนี่ยแทบจะไม่เคยขาดนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียง หรือว่านักฟุตบอลที่เรียกว่าอยู่ในระดับ high profile ทำผลงานได้ดีอาจจะฟอร์มระดับโลก หรือว่าชื่อชั้นระดับ โลกอะไรแบบนี้นะครับจะผลัดกันเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าลองมองย้อนกลับไปดูสัก สองสาม ปีหลังมาเนี่ย ตลาดซื้อขายของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเราจะเห็นข่าวการพลาดตัวผู้เล่นเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะจริงๆแล้วการพลาดผู้เล่นที่ต้องการเนี่ยมันมีทุกปีแหละนะครับมันไม่ใช่ว่า จะได้ทุกคนที่ต้องการแล้วอีกอย่างหนึ่ง คนที่พลาดคนที่มีข่าวว่าอยากได้แล้วไม่ได้เนี่ย มันเป็นความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้เกิดขึ้นนะครับบางทีเนี่ย ทีมทีมหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ manchesterunited หรอกหลายๆทีมนะครับในช่วงปิดฤดูกาลในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแต่ละทีมก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับคนนั้นคนนี้คนนู้น มาทีละคนบ้างสองคนบ้างบางทีมเนี่ยมีเป็นสิบคนเลยนะ <laughs> ซึ่งโอกาสที่มันจะซื้อทั้งสิบกว่าคนเกือบยี่สิบคนในตลาดเดียวเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องยากถูกไหมเพราะนั้นบางข่าวมันก็อาจจะโอเคมีมูลบางข่าวมันก็อาจจะความน่าเชื่อถือน้อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าทีมอย่าง manchesterunited เนี่ยไม่เคยขาด การเชื่อมโยงกับนักเตะระดับโลกถ้าเรา ดูกันมาตลอดนะครับถ้าย้อนย้อนกลับไปในยุคของเฟอร์กี้เซอร์เล็กเฟอร์สันได้หายห่วงเลยยุครุ่งเรืองยุคยิ่งใหญ่เนี่ยนักเตะระดับโลกมากมายเนี่ยอยากจะมาอยู่ manchesterunited แมนยูไนเต็ดก็จะมีแต้มต่อในเรื่องของการพูดคุยนะครับเพราะว่าความสำเร็จ มีจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอัน นักฟุตบอลอยากย้ายมาอยู่กับทีม ที่มีศักยภาพสูงมีเพื่อนร่วมทีมที่เก่งกาจนะครับแต่ละทีมตั้งแต่แต่ละคนของยูไนเต็ดในเวลานั้นจิ้มไปแต่ละตำแหน่งเนี่ยโอ้โหเรียกว่าระดับท็อปทั้งนั้นนะครับ ได้ลุ้นความสำเร็จแน่นอนเพราะนั้นใครก็อยากจะย้ายมาอยู่ รายได้ก็ดีเพราะว่าสโมสรก็มี เรียกว่าเป็นเงินถุงเงินถังนะครับในเรื่องของ รายได้ต่างๆที่เข้ามานะทีนี้เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ละถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องอ่าสามฤดูกาลหลังสุดเนี่ยรวมฤดูกาลนี้ด้วยฤดูกาลนี้ตลาดมันยังไม่จบนะครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะคนนั้นคนนี้สุดท้ายเนี่ยเรายังเห็นอย่าง นักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายนะแต่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดสุดท้ายมันก็เงียบไปหรือว่าอย่าง วิกตอร์เยเคเลสเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ manchesterunited แต่ว่าสุดท้ายก็น่าจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้วหรือว่าอูโกเอกิติเก้ที่ไปอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีข่าวกับ manchesterunited ในช่วง เวลาสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวที่แมนยูไนเต็ดพลาดนักเตะนะครับมีใครบ้างจารัดแบรนด์เวตจริงๆนักเตะระดับแบรนด์เวตเนี่ยถ้าแมนยูไนเต็ดต้องการจริงๆเนี่ยไม่มีทางพลาดนะครับในระดับเรียกว่าในในช่วงเวลาที่ผ่านมานะไม่มีทางพลาดแต่วันเวลานั้นเนี่ยก็แมนยูไนเต็ดไม่ได้ตัวแบรนด์เวตเพราะว่าเอเวอร์ตันตั้งค่าตัวไว้สูงยูไนเต็ดไม่กล้าทุ่ม อันนี้ข่าวว่าอย่างนี้นะคือมันแพงเกินไปนะครับอันนี้ก็มองได้สองแบบคือ ยูไนเต็ดอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย โดนโกงค่าตัวมากเกินไปหรือสองคือ ยูไนเต็ดไม่ใช่ไม่เคยโดนโกงค่าตัวของนักเตะถูกไหมที่ผ่านๆมาแมนยูไนเต็ดสามารถซื้อนักเตะในราคาแพงๆ ได้เป็นระยะระยะให้เห็นตลอดนะครับ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาของยูไนเต็ดที่หลายๆคนก็ทราบกันว่าในเวลานี้ยูไนเต็ดต้องรัดเข็มขัดเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ย ไม่ซื้อแบรนด์เวดเนี่ยมันก็ตีความได้ อาจจะแบบไม่อยากโดนโกงอีกแล้วอ่านั่นหนึ่งหรือสองคืออยากจะจ่ายนะเพราะว่าแต่ก่อนก็จ่ายได้แต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ได้ อาจจะเป็นแบบนี้หรือว่าชูเอาเนเวส ก็เคยมีข่าวก่อนที่ย้ายไปเปแอสเชเนี่ยจากเบนฟิก้าเนี่ยยูไนเต็ดก็อยากได้ชูเอาเนเวสแต่ว่าสุดท้ายตัวนักเตะเนี่ยเลือกไปปารีสแซงต์แชร์กแมง เบนจามินเซสโก้นะครับกองหน้าจากแอร์เบไลป์ซิก อันนี้ก็มีข่าวในช่วงในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนยูไนเต็ดก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอจริงจังเข้าไปนะเลียมดีแลบก็เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับจากอิปสวิชนะแล้วก็มีเปวิสเอสตูปินยานแมนยูไนเต็ดก็สนใจนะแบ็คของไบรตันเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเขาย้ายไปมิลานอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแบบคร่าวๆว่าโอเคการพลาดตัวผู้เล่นของยูไนเต็ดเนี่ย จริงๆมันก็มีหลายเหตุผลนะครับแต่ว่า ใน เหตุผล หลักๆบางข้อเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่เออถ้ามองย้อนกลับไปใน เวลา อดีตที่ผ่านมามันไม่มันไม่ใช่เหตุผลเนี้ย นักเตะ จะไม่ค่อยปฏิเสธแมนยูไนเต็ดอะถ้าเกิดยูไนเต็ดเข้ามาสมมติทีม A B C กำลังแย่งอยู่เนี่ย นักเตะสักคนหนึ่งแล้วยูไนเต็ดโผล่เข้ามาเนี่ยในตลาดโอ้โหเรียกว่าเหมือนวงแตกเลย ส่วนใหญ่แล้วก็ ก็จะเสร็จยูไนเต็ดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วสถานะมันเหมือนจะกลับกันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็นักเตะระดับ World Class ที่ย้ายมายูไนเต็ดจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะ อืมสักฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย ยูไนเต็ดได้กาเซมิโร่มาได้ลาตาโร่มาเออลิซานโดมาติเนสมาคริสเตียนอีริกเซนแต่ว่าอย่างอีริกเซนอย่างกาเซมิโร่ก็อยู่อาจจะอยู่ในช่วงโรยลาแล้วถูกไหมอันโตนี่มีคนหนึ่งอันโตนี่ก็สดขึ้นมาฟอร์มดีแต่ว่าก็ยังไม่ใช่นักเตะระดับ World Class อ่าหรือย้อนกลับไปฤดูกาล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่ายูไนเต็ดเนี่ยไปได้เจดอนซานโชมาอันนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นนักเตะ high profile คนล่าสุดที่มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่สามารถซื้อมาได้น่าจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าหลังจากนั้นไล่ขึ้นมาคือฤดูกาลนั้นยังมีคริสเตียโนโรนัลโดแต่โรนัลโดก็อาจจะแบบสามสิบกว่าๆแล้วถูกไหมไม่ได้อยู่ในช่วง peak อ่ะแล้วก็ราฟาเอลวารานอันนี้ก็เริ่มที่จะโรยลาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะพอจะพูดได้ว่าเจดอนซานโชก็ถือว่าระดับ top class ในเรื่องของฟอร์มเวลานั้นนะซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อ เอ่อห้าฤดูกาลที่แล้วอะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเมสันเมาส์โอนาน่าลาสวูดฮอยลุนนะครับเอ่อ โจชัวเซิร์กเซ่มาไตเดอลิก นุแซมาสลาวีเนี่ยโอเคก็ถือว่าพอได้อยู่มาเนลนูอูกาเต้ เนี่ยแล้วก็มาฤดูกาลนี้คุนย่ากับเอมโบโมโอเคผลงานเนี่ยหลายคนยังอยู่กับทีมแล้วก็ต้องรอเขาอาจจะประสบความสำเร็จ ก็ได้เพียงแต่ว่าย้ายมามันไม่ใช่ระดับ world class ถูกไหมซึ่งมันเป็นภาพที่ผิดไปจากแต่ก่อนได้ดิมาเลีย อ่าฮวนเวลอนดิมาเลียนี่ยังมาหลังจากยุคเฟอร์กี้นะนะครับเฟอร์กี้ยำลาสองพันสิบสามเนี่ยก็ยังช่วงแรกๆเนี่ย ชื่อเสียงชื่อชั้นของยูไนเต็ดยังได้อยู่นักเตะอย่างบาสเซียนชวายสไตเกอร์ยังมาปอป็อกบาเนี่ยยังมาด้วยค่าตัวมหาศาลซาลาตันก็มานะครับเอ่อ เนมันยามาติชอเล็กซิสซานเชสก็มาลูกากูพวกเนี้ยหรือปอป็อกบาอย่างที่บอกนะครับในช่วง สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แถวๆนั้นก็ถือว่าชื่อเสียงชื่อชั้นเนี่ยยังได้ยังเรียกนักเตะ ได้เรียก ยังมีแรงดึงดูดอยู่แต่ว่า ด้วยความที่มันมีอุปสรรคหลายอย่างสะสมกันมาในช่วงหลายปีหลังมาเนี้ย ยูไนเต็ดก็ค่อนข้างจะ drop ลงไป drop ลงไป drop ลงไป แรงจูงใจที่เคยแบบพอจะจูงใจนักฟุตบอลได้เนี่ยมันก็หายไปประกอบกับทีมอื่นๆขยับขึ้นมานะครับคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างอาร์เซนอลเชลซีขึ้นมา เรียกว่าแรงดึงดูดของยูไนเต็ดเนี่ย มันหายไปพร้อมๆกับแรงดึงดูดของทีมอื่นมันขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะทีเนี้ยเราก็เลยมาคุยกันหน่อยนะครับว่า จากทีมที่เคยดูเหมือนว่าอยากจะซื้อใครก็ได้ในโลกใบนี้ นะเพราะอะไรถึงกลายเป็นทีมที่ถึงเวลานี้ก็ดูจะเสียเปรียบ ทีมอื่นในตลาดนักเตะ คือมันก็มีเหตุผลอยู่ หลายๆข้อนะครับอันนี้ก็แบบรวบรวมมาพอจะเห็นเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อไป ข้อแรกเลยก็แน่นอนครับเรื่องของแรงดึงดูดเนี่ยมันแรงจูงใจมันไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจากได้แชมป์ปี สองพันสิบสาม แชมป์พรีเมียร์ลีกนะยุคเฟอร์กี้เนี่ยเฟอร์กี้วางมือเนี่ยทีมก็แย่ลงเรื่อยๆนะครับขณะที่ทีมอื่นๆเนี่ยยกระดับขึ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกว่านำมาเป็นม้าสองตัวชัดเจนในเรื่องของการสร้างมาตรฐานสองทีมนี้ทำแต้มในพรีเมียร์ลีกในระดับ เก้าสิบเจ็ด แต้ม เก้าสิบแปด แต้ม เก้าสิบเก้า แต้ม หนึ่งร้อย แต้ม นะครับ ลิเวอร์พูลเก้าสิบเจ็ด แต้มยังไม่ได้แชมป์แบบนี้มาตรฐานมันถูกยกขึ้นไปขณะที่การไปเล่นในเวทีใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยยูไนเต็ดก็ไม่ได้ไปเล่นต่อเนื่องในยุคเฟอร์กี้เนี่ยไปทุกปียิ่งถ้ายิ่งขยายเป็นสี่ทีมเนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่มีหลุด top four อยู่แล้วไปเล่นทุกปีนะครับ ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกต่อเนื่องครับ ปี สองพันสิบสอง สิบสาม เฟอร์เฟอร์กูสันยังคุมทีมทีมได้แชมป์ สองพันสิบสาม สิบสี่ ก็ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกถูกไหมฤดูกาลนั้นเนี่ย เข้าไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายนะแต่ว่าโอเคการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคของเฟอร์กี้ทีเนี้ย นับจริงๆแล้วเนี่ยนับจากช่วงนั้นเป็นต้นมานะครับ แมนยูไนเต็ดได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกติดต่อกันเต็มที่เลยนะติดต่อกันนะแค่สองปีครับแค่สองซีซั่นติดต่อกันหลังจากนั้นซีซั่นที่สามต้องมีอันเป็นไปแล้วต้องไม่ได้ไป ต้องไปเล่นถ้วยเล็กยูโรปาลีกแต่โอเคแชมป์ไอ้ถ้วยเล็กยูโรปาลีกเนี่ย ยูไนเต็ดถือว่าทำผลงานได้ดีนะ ได้แชมป์ในยุคของโชเซ่มูรินโญ่นะครับมีเข้าได้รองแชมป์เนี่ย สองครั้งนะถ้าจำไม่ผิดมีเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายอะไรเงี้ยผลงานในในยูโรปาลีกเนี่ยดีเพียงแต่ว่าทีมระดับยูไนเต็ดเนี่ย จะพึงพอใจกับผลงานในระดับยูโรปาลีกก็คงไม่ได้ คือมาตรฐานตอนนี้ของยูไนเต็ดเนี่ยถ้าเล่นยูโรปาลีกเนี่ย ถือว่าได้ลุ้นอ่ะได้ลุ้นอย่างฤดูกาลล่าสุดก็เข้าชิงถูกไหมถ้าเป็นถ้วยนี้แต่ว่า ระดับยูไนเต็ดเนี่ยจะพอใจกับตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะในสิบสองฤดูกาลนะครับ หลังจากฤดูกาล สองพันสิบสาม สิบสี่ เนี่ยนะครับ แมนยูไนเต็ดสามารถไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกได้แค่เจ็ดครั้งเจ็ดจากสิบสองนะเท่ากับว่าเกินครึ่งมานิดเดียวนะครับแล้วเจ็ดครั้งนั้นน่ะ ไปไกลที่สุดคือรอบ quarter final แปดทีมสุดท้ายสองหนแค่นั้นเองไม่ เรียกว่าในยุคหลังเฟอร์กี้เนี่ย ยูไนเต็ดไม่เคยไปถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเลยเต็มที่คือ quarter final สองครั้งนะครับแปดทีมสุดท้ายสองครั้งสิบหกทีมสุดท้ายสองครั้งแล้วตกรอบแบ่งกลุ่มอีกสามครั้งเนี่ยเจ็ดครั้งที่ไปเล่นเนี่ยผลงานเป็นแบบนี้แล้วยังที่เหลือเนี่ยคือไม่ได้ไปเล่นต้องไปเล่นถ้วยเล็กเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยแรงดึงดูดในการที่ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอันนี้ก็สำคัญ ผลงานก็ไม่ดีผลงานยูไนเต็ดเนี่ยตกต่ำมาหลายปีแล้วนะครับโอเคอาจจะมีแชมป์บอลถ้วยก็จริงบอลลีกที่มันเป็น สิ่งที่บอกบ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณเป็นทีมที่สม่ำเสมอหรือเปล่ากับแชมเปี้ยนส์ลีกเวทีใหญ่เนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่ได้เลยนะครับ อันดับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนับจากฤดูกาล สองพันสิบสอง สิบสาม ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำพาทีมเป็นแชมป์แล้ววางมือเนี่ยนะครับ อันดับดีที่สุดก็คือรองแชมป์สองครั้ง ยุคของโชเซ่มูรินโญ่ สองพันสิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ยุคของโอเลกุนนาร์โซชา สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่เหลือเนี่ยผมไล่ไปนะฮะ จบฤดูกาลด้วยอันดับเจ็ดอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกอันดับสอง สองพันสิบเจ็ด สิบแปดนะแล้วก็ไปอันดับหกมาอันดับสามแล้วก็อันดับสอง สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยุคโซชา แล้วก็อันดับหกอันดับสามอันดับแปดอันดับสิบห้าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยรูดลงไปอันดับสิบห้านะครับผลงานดูจะแย่ลงไปเรื่อยๆโค้ชมาก็ไปมาก็ไป นะเอ่อถ้าเรา วิเคราะห์ดูอ่าเรียกว่ามองมองดูแบบเผินๆถึงผลงานเนี่ย ในยุคของ เฟอร์เฟอร์กูสันเนี่ยนะครับหลังจากที่เริ่มตั้งหลักได้นะช่วงแรกกระท่อนกระแท่น สามสี่ ปีแรกเนี่ย พอตั้งหลักได้ฤดูกาลที่ลุ้นแชมป์แล้วไม่ได้แชมป์อ่ะเก้าหนึ่งเก้าสองที่แชมป์เป็นของลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยฤดูกาลนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็ เอ่อนับตั้งแต่ฤดูกาลนั้นมานะจนเฟอร์กี้วางมือไม่เคยแพ้ เป็นเลขสองหลักเลยในในในแต่ละฤดูกาลคือพูดง่ายๆไม่เคยแพ้ถึงสิบนัด ยุคเฟอร์กี้เนี่ยตั้งแต่เก้าหนึ่งเก้าสองมาเนี่ยหลังจากที่เริ่มตั้งหลักได้มาเป็นทีมท้าผู้ท้าชิงนะเป็นแชมป์เนี่ย ไม่เคยแพ้เป็นเลขสองหลักเลยแพ้เต็มที่คือเก้านัดในฤดูกาลเดียว ยี่สิบสองปีติดต่อกันนะไม่เคยแพ้เกินเก้านัดไม่เคยแพ้เป็นเลขสองหลัก แต่ว่า พอเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านพอมาในยุคเนี้ยแค่ปีแรกเดวิดมอยเข้ามาคุมทีมเนี่ยก็แพ้ไปสิบสองครั้งแล้วฤดูกาลเดียว แล้วก็เนี่ยไล่มาเนี่ยนับตั้งแต่เฟอร์กี้วางมือเนี่ยสิบสองฤดูกาลเนี่ย แพ้เป็นเลขสองหลักคือสิบนัดขึ้นเนี่ยถึงหกครั้งนะหกจากสิบสองนี่ครึ่งต่อครึ่งเพราะนั้นผลงานมันก็ไม่ดี เออมันกระทบเอ่อแล้วก็มันมองไม่เห็นทิศทางเท่าไหร่เมื่อผลงานไม่ดีรายได้ต่างๆมันก็มันก็ไม่ค่อยมามันไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยโอเคคุณอาจจะขายของได้ในเมกะสโตร์ใน ชื่อเสียงระดับโลกยังพอเรียกสปอนเซอร์ได้แต่ว่าการเจรจาต่อรองของคุณเนี่ย มันจะมีน้ำหนักน้อยลงบนโต๊ะเจรจาอันนี้แน่นอนหรือว่าตั๋วเข้าชมโอเคช่วงแรกๆก็ยังเต็มยังเต็มแต่ช่วงหลังก็เริ่มเห็นแล้วมีข่าวว่า แฟนบอลเข้าสนามในโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่เต็มนะครับหรือว่ารายได้ต่างๆอันดับ สิบอันดับสิบห้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ย รายได้มันก็หายไปเยอะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแต่ละอันดับเนี่ย เงินรางวัลก็ห่างกันสองล้านปอนด์สองล้านปอนด์ไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เงินหายไปอีกเท่าไหร่นะครับตรงเนี้ยรายได้มันก็ไม่มีขณะที่รายจ่ายมันก็ยังเยอะนะครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเวลาซื้อใครก็ซื้อแพง โดนโกงค่าตัวนี้ชัดเจนแล้วก็ ค่าเหนื่อยก็จ่ายแพงด้วยความที่เป็นทีมใหญ่ นะครับ รายได้มันไม่กระเตื้องขึ้นรายจ่ายมันยังสูงอยู่ ขณะเดียวกันก็ยังมีเรื่องของโครงสร้างของทีมของสโมสรโครงการต่างๆมันดูไม่ค่อยชัดเจนมันดูที่ผ่านมามันดู เอ่อไม่เป็นเนื้อเดียวกันฝ่ายบริหารมองอย่างหนึ่งนะครับเจ้าของทีมมองอีกอย่างหนึ่งฝ่ายทำงานของทีมมองอีกอย่างหนึ่งมันดูไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทิศทางมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับอย่างดินแอชเวิร์ด ดินแอชเวิร์ดที่เข้ามาแล้ว ออกไปอย่างรวดเร็วเนี่ยผมว่าอันนี้เห็นชัดเลย มันดูเหมือนแบบมันมีความไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการ เรียกว่าตั้งแต่ฝ่ายบริหารลงมาจนถึง สนามฟุตบอลนะครับ โค้ชก็เปลี่ยนบ่อยเพราะทีมใหญ่มีเสียงวิจารณ์เยอะ มันก็เอาจริงมันก็ถือว่าทำงานยากนะแต่ว่านี่เป็นโจทย์ที่คุณคุณจะต้องผ่านมันให้ได้ด้วยความเป็นทีมใหญ่ นะความขัดแย้งเนี่ยมันมีตลอดเลยภายในทีมเนี่ยมันไม่มีความนิ่งเลยเดี๋ยวนักเตะทะเลาะกับโค้ชบ้างเดี๋ยวโค้ชบ่นกับบอร์ดบ้างเดี๋ยวบอร์ดไม่พอใจคนนู้นคนนี้ ตกเป็นเป้าของสื่อตลอดเวลามันไม่มีความ นิ่งในสโมสรเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารที่มันดูจะล่าช้าไม่เป็นระบบคือการซื้อขายหลายครั้งเนี่ยมันดูยืดเยื้อมันปิดจ็อบไม่ลง ดูอย่างเอมบูโมเนี่ยกว่าจะจบเนี่ยก็โอ้โหใช้เวลาตั้งหลายสัปดาห์ เอ่ออย่างที่มีคำแซวกันน่ะยูไนเต็ดใช่ไหม เอ่ออะไรนะ next forty-eight hours อ่ะอีกสี่สิบแปดชั่วโมงอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยยูไนเต็ดจะโดนแซวเรื่องนี้บ่อยนะครับไม่ได้สักทีไม่ได้สักทีจนบางทีบางดีลนี้หลุดไปเลยอย่างอ่ะเฟรงกี้เดยองก็เป็นข่าวมาตั้งนานหลุด แฮร์รี่เคนก็ยึกยักกันไปมาสุดท้ายก็เลือกที่จะไม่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 เอาอะไรแบบเนี้ย นะครับ คือการเจรจาของผู้อำนวยการกีฬาเนี่ยมันก็ยากขึ้นนะคือมันผมมองว่าเขาก็ทำงานยากขึ้นด้วยสภาวะที่มันเหมือนดินพอกหางหมูมาคือตอนนี้ทุกวันนี้แต่ละทีมแต่ละสโมสรใช้เงินแบบ สุรุ่ยสุร่ายมากก็ไม่ได้มันต้องสัมพันธ์กับ รายได้ถูกไหมฮะเรื่องของกฎ เอฟ เอฟ พี เข้ามาเนี่ย Financial Fair Play เนี่ย ขณะที่สโมสรอย่าง manchesterunited ก็ยังคงเวลาพูดคุยเนี่ย ทีมคู่แข่งหรือว่าคู่เจรจาเนี่ยเขาก็ยังมอง manchesterunited เป็นทีมใหญ่เป็นทีมเงินถุงเงินถังที่ ผมสามารถโกงค่าตัวนักเตะของตัวเองได้นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแมนยูไนเต็ดเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยเวลาจะซื้อนักเตะก็จะต้องถูกบวกราคาเข้าไปอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างบวกบอกผ่านไปเยอะเพื่อให้มาต่อรองกันแล้วเราก็จะเห็นว่ายูไนเต็ด มันก็เป็นมันก็ต้องซื้อแพง อันนี้ถือว่าเป็นราคาของความเป็นทีมใหญ่ ทีมแพงทีมเศรษฐีนะครับประมาณนั้นนะ ที่ชัดเจนอีกจุดก็เหมือนกัน วางแผนระยะยาวอะที่มันดูเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือหลายครั้งที่ยูไนเต็ดซื้อตัวผู้เล่นเนี่ยโอเคทีมใหญ่ซื้อตัวผู้เล่นที่ high profile เนี่ยมันดูเข้ากัน กับ สมฐานะอะสมฐานะซื้อป็อกบาซื้อซานโชซื้ออะไรที่แบบเออมันดูแบบเออมันต้องแบบนี้แต่ว่า หลายครั้งมันก็ซื้อเพราะเหมือนแบบ เป็นสถานการณ์บังคับโดนกดดันจากแฟนบอลจากสื่อว่าเฮ้ยต้องซื้อต้องซื้อ แล้วบางทีเนี่ย ได้นักเตะ high profile มาจริงแต่ว่ามันเหมือนไม่ใช่เป้าหมายที่มันถูกต้องอ่ะ มันแค่แบบได้คนที่ถูกใจเข้ามาโอเคลดกระแส ลดกระแสกดดันแต่ได้มาแล้วมันจะเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้ <laughs> เป็นเรื่องของโค้ชไปทีนี้มันก็เลยกลับไป อยู่ในจุดที่ว่าเอ้ยแล้วมันทำงานกันแบบเป็น เป็นแบบว่าทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับหรืออย่างเคสคลาสสิกที่แฟนยูไนเต็ดก็ยังคงแยกเป็นสองฝ่ายก็คือการดึงคริสเตียโนโรนัลโดมา คือเหมือนกับว่าไม่อยากให้ไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะ ดึงโรนัลโดมากลับมาโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งมันก็เรื่องมันก็โรแมนติกนะเพียงแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็ ไม่คลิกไม่ลงตัวกับ คนเป็นโค้ชนะคงคงไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่าใครผิดใครถูกเพราะว่ามันก็เมื่อคนจะตัดสินไม่ได้คนที่อยู่ฝั่งผิดคนที่อยู่ฝั่งถูกมันก็มีนะครับเพราะนั้นมันเหมือนการขาดแล้วก็นักเตะที่ซื้อมาแล้วมันบางทีมันต่อยอดไม่ได้ดีดราคาขึ้นไม่ได้ค่าเหนื่อยก็แพง ก็ขายไม่ออกอีกตรงนี้ก็สำคัญนักเตะที่ได้มาอยากจะขายออกไปด้วยค่าเหนื่อยที่มันเงินเดือนคุณรับอยู่เยอะ ใช่ไหมที่ใหม่มาผมอยากได้คุณนะแต่ว่าโอ้โห ลดเงินเดือนคุณเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมนักเตะก็ไม่ไปก็ อยู่ที่นี่กินเงินเดือนแพงๆคือมันก็เป็นแบบนี้ก็ ทุกอย่างมันก็เป็นผลต่อเนื่องกันหมด บวกตรงนั้นบวกตรงนี้บวกตรงนู้นบวกตรงนั้นบวกตรงนู้นถือว่าประคองตัวได้เอาตัวรอดได้นะครับ แต่ดีลผิดพลาดเนี่ยถือว่ามี มีเยอะอยู่นะครับมีเยอะอยู่เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสโมสรแล้วก็ความเชื่อมั่นของนักเตะ ที่เป็นเป้าหมาย นักเตะตอนนี้ก็มีตัวเลือกเยอะนะครับทีมที่มันขึ้นมาก็มีเยอะ เพราะนั้น ภาพลักษณ์ของสโมสรความสำเร็จที่จะมองเห็นในระยะเวลาอันใกล้ สองปีสามปี มันอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย มันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจของตัวนักเตะเหมือนกัน เงินรายได้ที่เคยมีอู้ฟู่ที่พร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้แพงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้จ่ายได้แบบนั้นแล้วเริ่มมีปัญหาการเงิน ไม่ไปสู้ราคาแบบนั้นได้แล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้แรงจูงใจลดน้อยลงไปอีกทุกอย่างมันก็ประกอบกันนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผล ประกอบกันหลายๆข้อทีนี้วิธีแก้ไขเนี่ยอย่างแรกเลยมันก็คือหนึ่งมันต้องใช้เวลานะมันต้องเริ่มจากทิศทางเดียวกันให้ได้ก่อนฝ่ายบริหารผู้อำนวยการฟุตบอลโค้ช นะครับ ตอนนี้ก็ต้อง มันก็ยังดูเหมือนมีความขัดแย้งอยู่แล้วแค่หลังสามกับหลังสี่ยังยังถกเถียงกันอยู่เลยแต่โอเคตอนนี้ ทิศทางของฝ่ายบริหารนะครับผู้อำนวยการกีฬา ลงมาถึงทีมของรูเบนอโมริงเนี่ย เขาก็เหมือนจะโอเคตั้งมั่นยึดไว้ที่หลังสามแต่ ความเป็นยูไนเต็ดเนี่ยทีมใหญ่แรงกดดันสูงทุกวันนี้ยังมีคนบ่นในเรื่องหลังสามกับหลังสี่อยู่ทีนี้วิธีการเล่นช่วง สองสาม เดือนแรกของฤดูกาลใหม่ก็ถือว่าสำคัญ ถ้าเกิดว่าผลงานออกมาไม่ดีแรงกดดันมหาศาลโถมทับเข้ามาอีก มีความเปลี่ยนแปลงอีก มันก็ต้องกลับไปเริ่มนับกันใหม่อีกเนี่ยจริงๆแล้วระบบการเล่นมันอะไรก็ได้แหละแต่ว่าทุกอย่างมันต้องเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับไอ้ตรงนี้ก่อนการเสริมต้องถูกต้องตรงนี้สำคัญนะก็คือการซื้อนักเตะเสริมนักเตะมันก็ต้องเข้ากับปัญญาของโค้ชเพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นคือ ตอนนี้จะซื้อคนที่ถูกใจก็คงไม่ได้แล้ว <coughs> มันก็ต้องเป็นคนที่ถูกต้องก็ต้องมองตรงนี้ให้ให้ขาดตรงนี้ก็ต้อง อยู่ที่การทีม Data ทีมสรรหาทีม วิเคราะห์การเล่นวิเคราะห์นักเตะตรงเนี้ยยูไนเต็ดต้องมีคนที่แบบมีประสิทธิภาพแล้วอ่านให้ขาดนะครับ เนี่ยด้วยความที่ตอนนี้มีปัญหาด้านการเงินจะใช้เงินจะใช้ ค่าเหนื่อยแพงๆมาล่อใจเนี่ยไม่ได้แล้วชื่อเสียงผลงาน ก็เอามาล่อมาล่อใจเขาไม่ได้อีกเนี่ยตรงเนี้ย อำนาจต่อรองก็น้อยลงเพราะฉะนั้น ของถูกของดีอ่าของดีในตลาดที่ราคาไม่แพงถามว่ามีไหมมีแต่มันอาจจะยังเห็นไม่ชัดแล้วคุณต้อง มองให้มันลึกลงไปอีก ที่จะไปเห็นศักยภาพตรงนั้นเนี่ยตรงเนี้ย ทีมทำงานต้องทำงานหนักมากๆความท้าทายก็คือจะมองเห็นศักยภาพตรงนั้นได้หรือเปล่านะแล้วก็วางแผนการสร้างทีมแบบระยะยาว นะก็ต้องสร้างไปถ้ามั่นใจในโครงสร้างตรงนี้เนี่ยผอ.เทคนิคผอ.กีฬาเนี่ยสำคัญมองต้องมองให้ไกลแบบ สามปีห้าปีเนี่ยตรงเนี้ยต้องไม่เปลี่ยนแนวทางคือคุณต้องมั่นใจว่ามองไปถึงอนาคตต้องมองการไกลให้ให้ให้ขาด นะครับว่าฟุตบอลในอีกสามปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าเป็นยังไงแล้ววางแผนไปตรงนั้นบางทีอาจจะต้องยอมถอย สักหนึ่งก้าวเพื่อที่จะแบบ กระโจนต่อไปนะอาจจะต้องโฟกัสที่นักเตะที่อายุน้อยแต่ว่ามี potential มีศักยภาพ ตรงเนี้ย นะแต่ว่านั่นแหละทีมอย่างยูไนเต็ดจะขยับถอยหลังสักก้าวหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามัน มันจะต้องเจอเสียงวิจารณ์เยอะแน่นอนนะครับต้องเน้นเรื่องของ Academy ที่แบบจะต้องผลักดันนักเตะดีๆขึ้นมาเพียงแต่ว่าตอนนี้ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเชลซีเนี่ยเขาทำได้ดีอาร์เซนอลก็ทำได้ดี มีนักเตะ Academy ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือปัญหาต่างๆที่มันมันรุมเร้า นะครับแต่ว่าถามว่ามันจะแก้ไม่ได้เลยหรือเปล่าก็คงไม่ใช่ก็วางแผนให้ถูกแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะนั้น แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่เคยผ่านช่วงเวลาของการที่แหมอยากจะได้ใครก็ได้โอ้โหอยากจะได้คนนั้นเดี๋ยวติดต่อเป็นข่าวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาอะไรแบบเนี้ย ได้หวือหวากับตลาดนักเตะอยู่ทุกปีทุกปีเนี่ย ก็ ช่วงนี้ก็จะซึมเศร้าหน่อยนะครับซบเซานิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยหลุดไปอันดับสิบห้าเนี่ยไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ มันก็จะกระทบแบบนี้แหละ นะครับ ใน ตลาดซัมเมอร์ช่วงนี้ทีมอื่นก็ซื้อซื้อแบบเป้งๆเจ๋งๆทั้งนั้น ยูไนเต็ดเนี่ยก็อาจจะไม่หวือหวานักแต่ว่าก็หวังว่า <coughs> อย่างคุนย่าอย่างเอ็มโบโมเนี่ย ถ้าทำผลงานได้ดีก็ถือว่าเป็นการซื้อที่ถูกต้องถูกไหมนะครับ เอาละ ก็วันนี้ก็ คิดว่าจะคุยได้ไม่นานนะแต่ว่าคุยไปคุยมาก็นานอยู่เหมือนกันแฟนยูไนเต็ดนะครับคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแฟนทีมอื่นก็เช่นกันนะ แล้วก็ วันพรุ่งนี้นะครับก็มา ติดตามกันต่อว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ